ก็จะเป็นสถานที่ออกกำลังกายสำหรับประชาชนทั่วไปอะค่ะ ตรงข้ามก็จะเป็นวัด วัดหนองจบกนะคะ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าอพาร์ตเมนต์อยู่ตรงข้าม กับ สวนภูมิรักษ์นะคะ ก็จะเป็นสถานที่ออกกำลังกายนี่แหละที่เรามาเนี่ยค่ะ แล้วก็จะเป็นตอนเย็นก็จะ ตอนเย็นก็จะมีแบบเหมือนไนท์บาซ่าขายอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาหารเขาก็ถูกดีเหมือนกัน โอเค วันนี้เจอกันแค่นี้ก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ